รางวัลที่หนึ่งหางบัตรใบที่แรกครับเป็นรางวัลพระเนียดนะครับผมนะครับผม
โอ้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยครับผมนะครับ
รางวัลพระเนียดครับผม
หางบัตร
หมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับผม
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ครับ
สิบเอ้ยสวยสวย
สี่เจ็ด โอ้ยสี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่ครับ
โอ้โหนี่ครับจับจับเนี่ยจับครับ
ไม่ได้เรียกไม่ได้ห้ามนะครับเออ โอเคครับผมไม่ได้นี่ครับ
อันนี้เรียกไม่ได้ครับ
โอเค
สวยครับคลาสสิกมาก
อ่าโอเค
ไม่ทันแล้ว
นี่ครับหางบัตรไปสิครับโอเคเอาของมาใส่
เรียบร้อย
ครับผม
ใครอยากได้เฉลยบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อ่าครับอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านะครับแชมป์ประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดอยากได้เฉลยเมืองการไปเลี้ยงครับผม
โอ้
ผม
เอาแล้ว
ครับคนละหนึ่งตัว
อ่าครับผม
ผมผม
เอาละครับทีนี้ใครมาใครมาหาก่อน
นะครับ
อันนี้จับหางบัตรเลยแล้วกัน
เอาเลยเหรอ
จะได้อันนี้
เอาดี
เออเป็นรางวัลเลยจับ
เอา
เอาดี
เออจะได้แฟร์
ดีนะครับ
เพราะว่าบางคนมาจากไกลครับผมมาต่อนกเมืองการครั้งหนึ่งก็อยากได้เฉลยเมืองการไปเลี้ยงครับผมถึงจะดีไม่ดีแต่เป็นศักดิ์ศรีนกเมืองการครับผมโอเคครับผม
แชมป์นะครับ
แม่นกแชมป์ด้วย
เอ้นกแชมป์ด้วยครับ
หรือทีมงานเมืองการท่านใดที่ว่าได้เฉลยแล้ว รู้สึกว่ามันเยอะแล้วเบื่อแล้วอยากจะให้เพื่อนๆหรือว่าท่านใดอยากให้เฉลยแล้วเป็นเป็นทีมงานเมืองการนะครับผมอยากอยากจะแบ่งปันนกเฉลยกันนะครับผม
นี่นกแชมป์นะครับ
ก็สามารถแบ่งได้นะครับผมเพราะว่าทีมงานเมืองการ
เขามอบ
บ้านกาญจนบุรีบ้านเราต่อตอนไหนก็ได้ครับผมนะครับคนเมืองการนะครับผม
เลยเมืองการนะครับ
เยี่ยมครับเลยก็จับฉลากครับผม
สมาชิกนะครับ
เอาครับมา
อาจารย์
เดี๋ยวมีการแจกเฉลยด้วย
นะครับ
หางบัตรดิหางบัตร
ต่อไป
อันนี้นี่นี่สองตัว
โอเคครับ
มาสอง
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาอีกแล้วครับโอ้เยี่ยมเลย
บอกมีมาเองนะครับ
อ่ามาเออ
รางวัล สุดยอดครับผม
นกเมืองการนะครับ
นี่เป็นน้ำใจ
ทีมงานเมืองการคือว่า
เจ้าภาพนะครับ ใจเจ้าภาพนะครับ
ท่านอยู่แถวนี้
ก็ได้
ต่อตอนไหนก็ได้นะครับผม
ครับ
โอเค
เจ้าภาพบอกนกเมืองการผมอยู่นี่ผมต่อจนนี่แล้วเขาบอก อยากให้พี่น้องเราเอาไปเลี้ยงกันดูนะครับเฉลยเมืองการ
เผื่อท่านมาไกลๆอยากได้ครับท่านมาไกลๆอยากได้ไปเลี้ยงดูดีไม่ดีก็ว่ากันนะครับผม
นะครับ
ครับรอนะครับรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมพี่น้องครับ
เอาครับ รางวัลทางบัตรท่านต่อไปครับเราไม่บอกครับผม
อ้าว
เอาจากเปิดครับ
เหมือนสุ่ม
เป็นอะไรเนาะ
เบอร์ห้าสิบหกครับผม
ห้า
โอ้โห
ครับ
ทำไมไม่สี่สิบหก
เอาเดี๋ยวห้าสิบหกนะ
หกห้านี่หกห้า
ห้าห้าโอ้ยสงสัยต้องหวยนะครับนี่ออกตัวกลับครับ
อะไรเออ
เฉียดไปแต้มเดียวผม
เอา
เอาเอาหาง
เงินไม่เอาเขาหางบัตรมาเงินไม่เอาแล้วหางบัตรหายแล้ววุ่นวายเลยทีนี้
ไม่เอาหาง
เอาแล้วเอาแล้ว
หางหายไม่ได้นะครับหางหายไม่ได้
เอางงละ
ถ้าล้วงมันแปดสิบแปดทำไงดีครับ
เสียดายเนาะเสียดายมันบ่มีคืนเนาะ
ไม่มีนะครับ
ไล่สดเลย
นะเจอแล้วโอ้ย
บ่ได้ดิเอาไทยกี่ของไทย
อยู่ในซอกหลืบ
โอเคครับผม
ไล่สดมันยัง
ครับผมมาแล้วครับ
สตรีมันยัง
ต่อไปครับหางบัตรใบที่สามครับต่อไปครับผม
ถ้าล้วงเป็นเป็นฟองฟองผม
ยาวๆเลยไปยาวๆเลย โอเคโอเคโอเค โอเคครับมาต่อไปครับผมอาเปิด
โอ้โหดาราที่ว่าใหม่เพียบ
ครับ เบอร์เก้าสิบห้าครับผมเก้าสิบห้าครับ
ชื่อปอนครับ
เก้าสิบห้าครับผมพี่ปอนครับผม เก้าสิบห้าครับพี่ปอนครับ
โอ้โหไม่บอกโอ้ได้ยินชื่อนี่น่าจะเอาดินดำ
พี่ปอนครับผมโอเค
เห็นพูดอยู่ในเฟซว่าจะเอาดินดำอย่างเดียว
ครับเอาเดี๋ยวเอาพี่ปอนถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปครับโอเค
ผมขอโทษนะผมไม่ได้ยิน
ต่อไปครับผม เอามาล่วงแล้ว
ใจทุกคนมั้งรางวัลอะไร
โอ้
ดินดำ
เบอร์หกสิบห้าครับผม
เบอร์ใดพุทธสองแผ่นบ่เลยรางวัล
เยอะมากครับรางวัลเยอะมาก
สองร้อยเนาะสองร้อยกว่า
โอเค
ด้วยเอ้าห้าหกห้าห้าหก
อ่ามาหมอนได้เลยครับเอาดีเอาเอานกต่อเก่งๆครับเอามาหมอนครับโอเค
นี่มาหกห้าแล้ว
ดินดำครับดินดำสำหรับ
ตัวกลับนะครับ
นกเขาใหญ่นะครับผม
พอหวยก็
ไปแล้วต่อไปครับ
เอาไปตีเอาเองนะครับ
เอาจับเลยเอาเอาถ้วยไปใส่
ดูดู
เบอร์เจ็ดสิบสองครับผมพี่เอ็นครับผมเจ็ดสิบสองครับเจ็ดสิบสองครับผม
ไม่ได้นะจ๊ะ
นี่โอ้โห
ใส่อีกแล้ว
เจ็ดสิบสองครับผมนี่ครับอาหารบำรุงนกต่อครับผมนี่ครับไม่รู้ไม่ไรนี่ครับนี่ครับบ้านผมเรียกว่าเสี้ยนผีนะครับผม นี่ครับ นกต่อนกเขาชอบกินครับผมโอเคครับต่อไปครับผมอาจับเลย
ไม่มีใครจับหรอก
เบอร์เจ็ดสิบสามครับพี่โชคครับผมพี่โชคครับ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสามครับเจ็ดสามครับผม
ทีมงานหลงป่ามา
ทีมงานลงป่าครับโอ้โห
เอาไปซี่กินแล้วนะ
อ่า
เลี้ยงด้วยได้ข้าวไปด้วย
โอเคครับ
เหนือดินเหนือดินไว้ปลูก
ห้าสิบห้าครับผม
อนันต์อนันต์
พี่อนันต์ครับผมห้าสิบห้าครับเชิญครับเชิญครับ
มาแล้วนี่ครับ
โอ้อาครับ
ครับผม อันนั้นนกเขาใหญ่ครับผม
ต่อไปครับ จับร้อนไหมได้ไหม
โอ้ไหวแล้ว
เบอร์ศูนย์สามครับผมโอ้โหลงทะเบียน
เดี๋ยวก่อนศูนย์สามจะมีจะมีต้นขั้วจะมีสองนะคะ เป็นเลขสองใครที่จะมาลงทะเบียนที่หลังเป็นศูนย์สามแล้วมีวงเล็บ
เล่มที่สอง
พี่สองครับพี่สอง
เล่มที่สองครับ
เล่มที่สอง
เล่มที่สองครับเบอร์ศูนย์สามเล่มที่สองครับ
ซ้ำกันนะ
ศูนย์สามเล่มที่สองชื่อว่าพี่สอโอเค เล่มสองไหมโอเคครับพี่สอครับโอเคครับโอเคมาโอเคครับ
ห้าสิบสองทวิน
ทวินค่ะ
ห้าสิบสองครับห้าสิบสองครับผมห้าสิบสองครับผมพี่ทวินครับผมนะครับเดี๋ยวครับ อ้าวสมใจอยากมาก็อยากได้ดีดำมาอยู่นกเขาเชิญครับเชิญครับ โอเคครับ
อะไรครับ
ไปครับ
ให้เขาถ่ายรูปหน่อยให้เขาถ่ายรูปได้
เบอร์ศูนย์สองครับผม
เลขอะไร
นกอ่าเบอร์ศูนย์สองครับศูนย์สองครับ โอ้โห ได้เฉลยด้วยนกเฉลยตัวนี้มีคนติดต่อนะครับเฉลยตัวนี้ครับผมได้ข่าวแว่วมาครับผมนี่ครับ นี่ครับได้ข่าวมาทีเด็ดครับเฉลยตัวนี้ครับผมโอเคครับ
รางวัลพเนียดนะครับ
ต่อนี่ครับอยู่ในมือผมคือรางวัลพเนียดนะครับผม รางวัลพเนียดครับผม ทีมงานเราจะซุ่มตลอดครับผม เบอร์ที่ได้คือห้าสิบเก้าครับผมพี่เลวัตครับผม นี่ครับเรียนหมาอาจารย์พันธ์มงเมครับผมนี่ครับโอ้โห เอาโห เอาเลยครับ
ลูกมานั่งไปถ่ายรูปเลย
เออเออนะครับนี่ครับ
นี่แหละพะเนียด
เซียนนกเขาคนต่อไปครับผมนะครับผม
ต่อไป
ครับโอเค ไปครับ เบอร์สามสิบสี่พี่บาสครับผม สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่ครับผม
ถ่ายมาได้สักอัน
พี่บาสครับพี่บาสรูปหล่อครับสามสิบสี่ครับ พี่บาสครับ
ไม่ต้องให้เข้าไปตรงๆอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
พี่บาสอยู่ไหมครับ พี่บาสครับ พี่บาสอยู่ไหมหนอกลับแล้วมั้งพี่บาสครับ
ได้สามสี่เหรอ
สามสิบสี่ครับผม
ถ้าเขาไม่มีชื่อ
โอเค เนาะต่อไปครับผมหรือว่าจะ
ใช่ป่ะ
เบอร์อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ใช่ไหม อันนี้สี่สาม
อ่านชื่อไม่มี
เบอร์เจ็ดสิบครับผม เจ็ดสิบ พี่วิเชียรครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบวิเชียรครับเชิญครับเชิญ
เล่นเอาสั้นเลยวันนี้
ยืนยันด้วยนะคะ
โอเคครับ มีบางพิเศษอะไรก็บอกเลยครับเด้อทีมงานข้างหลัง ต่อไป มีไหมครับไม่มีไหม มีไหมครับไม่มีไหมครับ
เกรงใจ
เบอร์ห้าสิบสี่ครับผมพี่ปัญญาครับผม พี่ปัญญาครับ ดินดำครับพี่ปัญญาบำรุงนกเขาใหญ่ครับผมอย่าบำรุงตัวเองนะครับพี่
โอ้ วันนี้ได้ของดีแล้ว
โอเคครับ
ซื้อได้ดินดำ พอดีเลยส่วนปีได้ดินดำพอดีเลย
เบอร์เจ็ดสิบหกครับผมเจ็ดสิบหกพี่ดอนครับผมเจ็ดสิบหกครับ พี่ดอนครับ พี่ดอนครับพี่ดอนครับ พี่ดอนครับพี่ดอนรูปหล่อครับผมอยู่ไหมครับ อ่าเจ็ดสิบหกครับผม โอเค อ่า
รางวัลเยอะมากครับผมนะครับ
เบอร์สามสิบครับพี่เอครับผม สามสิบอยู่ไหมครับ สามสิบครับผมเชิญครับ โอเคครับอ่าครับผมรับมอบเลยครับโอเค เบอร์เก้าสิบเก้าพี่กุ๊กครับผม เก้าสิบเก้าพี่กุ๊กครับ เก้าสิบเก้า สาธิตนะครับนะโอเค โอเคครับโอ้โหดินดำไม่เอาเลยครับพี่ดำอ่ะ
ปั๊มดินทรายครับ
เออเบอร์ห้าสิบครับผม พี่พลม่วนไง่กรุ๊บครับผม อ่า ไปที่ไหนก็สนุกที่นั่นครับทีมงานนะครับเชิญครับเชิญนี่ครับนี่ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมมันรู้ล่วง โอ้สองตี เบอร์แปดสิบสาม เอาไว้เอาไว้ก่อนแปดสิบสามไว้ก่อน ผ่านไปแปดสิบสาม แปดสิบสามผ่านไปครับ
อันนี้พ่อส่ง
เบอร์เก้าสิบพี่โกครับผม เก้าสิบอยู่ไหมครับเก้าสิบครับ
พี่โก
พี่โกครับเก้าสิบครับ เชิญครับเชิญ
พี่โก
มาแล้วครับมาแล้ว
ไอ้ปาล์มยกไว้เลยนะหยิบขึ้น
นี่ไง
อ่ะพี่โกครับผมเก้าสิบโอเคครับ โอเค
ไม่ใช่
รับ เออ โอเคครับอ่า จับเลยจับเลย ต่อไปครับเบอร์หกสิบสามพี่เซฟครับพี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟ พี่เซฟพี่เซฟครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับผม อ่าเชิญครับนี่ครับ เม็ดสะอิ่งสะอื้นหรือง่ายๆแถวบ้านเรียกผักเสียดผีนะครับผม นี่ครับโอเค เอาคนเด่น โอ้เอา โอ้เอาไปล้ม เบอร์แปดสิบสองครับพี่ส้มครับผมมาปะ จับเลยจับเลยเบอร์แปดสิบสองครับพี่ส้มครับผมแปดสิบสอง มาครับเชิญครับเชิญ แปดสิบสองครับ
มาครับ
ครับผมแปดสิบสองครับโอ้โอเคครับรับครับรับพี่กันเลยโอเครับไปครับเราเลยโอ้ย เบอร์สิบเก้าครับพี่วิเชียรครับผม สิบเก้าครับ สิบเก้าครับผม สิบเก้าอยู่ไหมครับ
พี่วิเชียรอยู่ไหมครับ
โอเค
ยังไม่ได้รับเลยนะ
เบอร์สิบเก้าครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
สิบเก้าครับสิบเก้าครับสิบเก้าเชิญครับเชิญ
อยู่ไกลครับอยู่ไกล
ป๋าเชิญป๋าเชิญครับโอ้โห สิบเก้าครับป๋า ต่อไปครับผม ใบต่อไปเป็นซ่าพร้อมต่อแล้วครับหนึ่งชุดครับอ้าว
รางวัลไม่เศร้าครับไม่เศร้า
ด้วยนะครับ
นี่ครับซ่าอยู่ในมือผมนะครับ
อ้าวรางวัล
ตะแรนะครับผม เลขเบิ้ลครับใครเลขเบิ้ลครับผมเลขเบิ้ลครับเอาเดี๋ยวเลขเบิ้ลนะเลขเบิ้ลนะครับ สามสิบสามครับผม
สามสิบสาม
สามสิบสามพี่โรดครับผม เบิ้ลครับสามสิบสามพี่โรดครับเอา
ไอ้มึงชื่อ
พี่โรดครับ
ไม่เกี่ยวกัน
สามสิบสามเลขเบิ้ลครับพี่โรดอยู่ไหม เอาแล้ว
เสียดาย
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
สามสิบสามครับ
สามสิบสามเลย
จับใหม่นะครับ
เอาครับสามสิบสามไม่อยู่นะครับหนึ่ง พี่โรดครับพี่โรดครับ สอง นับสามครับจับใหม่ครับผม เอาครับ
กินยากครับบูสตอมเลยกินยาก
สามสิบสามแรกดินก็ไปแล้วครับ
งวนแน่นเหลือเกินครับใครอยู่ใบที่สองครับผม ใครลงชุดที่สองนะครับเบอร์ศูนย์ศูนย์ชุดที่สองครับผมพี่ตุ้ยครับผม
โอ้ยศูนย์ศูนย์ยิ้มมาสอง
เออ ครับผม
ไม่พลาดนะครับมี
น่าจะมีครั้งที่สามแล้วผมว่า
ครั้งแรก
รางวัลต่อไปครับเรื่อยๆนะครับผม
อ่านี่หัวเศร้าครับ
เบอร์สี่สิบแปดครับพี่นาโคกินแห่ครับผ ม ครับผมเชิญครับ โอเคครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันเลย ต่อไปนะครับ เบอร์หนึ่งหนึ่งครับพี่เจครับ พี่เจครับผม เบอร์หนึ่งนะครับผมเจครับผมไหนครับอะไรหยิบรางวัลเดี๋ยวไปหยิบมาเลยเอาโอ้ตาย เอาพี่เจ โอเคตะเลด
โอ้เศร้าโอ้เศร้าสแตนเลสครับผม
ตะเลดครับผมเล็กกระทะรัดโอเคครับพี่เจขอขอไปหางมาพี่เจ โอเคครับหยิบเลย หยิบอะไรก็ได้หยิบรางวัลมาเลย หยิบเลยป๋าหยิบเลยเบอร์สิบสองครับพี่เก่งครับผมสิบสองครับ สิบสองครับผม สิบสองครับเบอร์สิบสองอยู่ไหมครับ สิบสองอยู่ไหมครับพี่เก่งครับ เอาไม่อยู่สลาสิทธิ์นะครับผม เบอร์สิบสองครับ
เอาเอามาดิ
สิบสองนะครับโอ้ยังอยู่มาครับ
ยังอยู่ครับ
โอ้ย
เอาได้ เกือบจะนับแล้ว
เอา
นายถ่ายรูปด้วย
โอเค
เสนอหน้าหน่อยนึงค่ะ
ต่อไปนะครับ เบอร์ศูนย์เจ็ดพี่ปีชาครับผม
ขั้นล่างยังเดียว
ไม่เสื้อศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์เจ็ดครับผม เอาครับพี่ปีชาครับมาเชิญครับเชิญเมสเอื้องหรือว่าผักเสียดผีครับเชิญครับเชิญ รับมอบเลยครับรับมอบเลย
ตามตาม
ใช้งานเลยอ่ะ
แจกของไปแจกเร็ว พี่เร็วโอ้ได้ครบเลยทั้งดินดำทั้ง
เบอร์แปดสิบพี่ยนต์ครับผม
แจกแขนลูกพี่หน่อย
แปดสิบครับมามามาดิเร็วแปดสิบครับผมแปดสิบครับ แปดสิบครับผมแปดสิบครับเชิญครับอ่า
เรียกได้แล้ว
ครับผมโอเคดู น้ำมองครับ
ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ทีมงานข้างหลังถ้ามีรางวัลใหญ่บอกมาด้วยนะครับเบอร์สี่สิบห้าพี่หลิวครับผมปลาหลิวครับผม
ผมว่าเฝ้า
สาวอยู่เนี่ยเตี้ย
เออผมรังไงล่ะ
เขาไม่เล็กมาแล้ว
เบอร์ศูนย์แปดใบที่สองครับผม ศูนย์แปดใบที่สอง ศูนย์แปดใบที่สองครับผม อ่าพี่ปาการครับผมปาการครับผม พี่การครับพี่การ พี่การอยู่ไหมครับศูนย์แปดใบที่สองครับ ศูนย์แปดครับผม กลับการกลับแล้วมั้ย
ยัง
พี่การครับ
ยังไม่
เออไป
ใช่คนละการ
เหรอ
ไอการเบอร์อะไร
เท่าไหร่
ฮะ
เออ
เบอร์ไหน
พี่การเบอร์พี่การใบที่สองครับ
นะคะ
ไม่อยู่นะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามครับไปครับ
ไวเลย
เบอร์หนึ่งห้าครับพี่เปิ้ลครับผม
ชื่อเดียวกันไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
ชื่อเดียวกัน
ครับผม
เดี๋ยวหมดทุกอย่างนี่นะ
เมื่อกี้นี้ชื่อเบิ้ลไม่ใช่เล็กเบิ้ล
เบิ้ลไหนเบิ้ลมา
นี่มันชื่อเบิ้ลมา รีบจะออกมารับเลย
เบิ้ลเมื่อกี้รีบเลย
โอเคครับ เบอร์สามสิบห้าครับผม พี่เอ็ดดี้ครับผมเอ็ดดี้ครับเบอร์สามห้าครับเชิญครับป๋า
อุ้ยได้ข้าวไก่ด้วย
เอาไก่ด้วย
ข้าวนครปฐม
ถ่ายรูปก่อนพี่ ต่อไปเบอร์ห้าสิบแปดครับผมพี่มนตรีครับผม ครับ
โอ้ได้แล้วนั่นแหละอันอันกันละสัญญาก่อนก็บ่ได้แล้วอืมมาก็มา
ต่อไปครับพี่เดชเบอร์ศูนย์หนึ่งใบที่สองครับผมพี่เดชครับ พี่เดชครับผม พี่เดชครับพี่เดชครับ พี่เดชครับ
เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์สองไอ้ศูนย์หนึ่งใบที่สองครับผมพี่เดชครับ พี่เดชครับผม
มาอีกแล้วมาแล้วข้างหลังครับ
โอ้โหมามามา ดินดำนี่ของแท้